วันนี้พี่ONAMOอยู่ในงานการเปิดตัวร่วมกันระหว่าง KFC x Free Fire พอเข้ามาในงานนะครับ เพียงแค่เราลงทะเบียนแล้วก็รับเสื้อไปหนึ่งตัวแล้วก็ไอเทมภายในเกมไปเลย ดูบรรยากาศภายในงานนะครับ เจอคนดังมากมายเจอ creator เจอแบบสตรีมเมอร์เยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เจอ GM ควบสาว 2 ภายในงานดูดิครับ เป็นเรื่องแล้ว แล้วก็เจอผู้พันเซนเดอร์นะครับโอ้โหยังรอ แล้วภายในงานเนี่ยยังมีภารกิจให้เราทำนะครับ เพื่อแลกของรางวัลภายในงานนะครับ ภารกิจที่หนึ่งนะครับเดาแบบเกรียนเซียนแบบมีดวงนะครับ เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับ คือพี่ONAMOเรียงเนี่ยแล้วถูกหมดเลย
ผมน่าจะเป็นหนึ่งเดียวในงานนะครับที่เรียงถูกหมด
มาภารกิจที่2นะครับ เป็นศึกเดือดทายคำถามนะครับ
เตี้ย เครียดไหม หัวร้อนไง
เรียบร้อยหัวร้อนไง ภารกิจที่ 3 ง่ายมากครับ เพียงแค่ถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดียก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ แล้วเราไปแลกของรางวัลกัน
70 ใบทั่วโลกพี่เป็นหนึ่งในนั้นแล้วค่ะ
และแล้วก็มาถึงวิธีเปิดนะครับ มีโดรนบินมาส่ง KFC ถึงหน้างานเลย โคตรเฟี้ยว แล้วยังมี 4v4 โชว์แมตช์ให้ท่านผู้ชมที่อยู่ในงานดูนะครับ โคตรเมามาอยู่ใน map โหมด 4v4 KFC นะครับโคตรสนุก แล้วทีมไก่ทอดก็เอาชนะทีม GM ไปได้นะครับ โคตรสูสีโคตรมันเลย งานเปิดตัวร่วมกันครั้งแรกระหว่าง KFC กับ Free Fire เต็ม 10 ไปเลยครับ สนุกมาก